สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม ปู่โรจน์ กินแซ่บก็ได้มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ปู่โรจน์มีนี่ครับผม เมนูเป็นสามตัวเลยครับ ปลาดุก ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า หอมๆ แซ่บๆ ครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่ๆ เลยครับ สามตัวครับ แล้วก็มีผักสดนะครับเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วมะขามครับ มีข้าวเหนียวครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวนิดหน่อยครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินปลาดุกต้มน้ำปลาฮ้าพร้อมกันเลยครับเด้อ มา มาครับ มา แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมที่ติดตามปู่โรจน์ รับชมคลิปปู่โรจน์มาโดยตลอดครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม อยู่ดีมีสุขครับ มีเงินทองไหลมาเทมาเด้อครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มากินปลาดุกพร้อมกันเลยครับ จิ้มน้ำก่อนเนาะ เหมาะครับผม นี่ เหมาะครับ โอ้ ถ้าน้องๆ กินก็ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ กินก็ต้องระวังนะครับเด้อ ก้างนะครับ เหมาะครับ ลำน้ำพริก น้ำจิ้มแจ่วครับผม แซ่บ หอม หอมข้าวคั่ว โอ้ มีไข่ครับ ไข่ปลาดุก เหมาะนะครับผม ตัวหนึ่งมีสองไข่ครับ เหมาะครับ หอมหอม ไข่ครับผม ไข่ใหญ่ๆ เลยครับ ปลาดุกไข่ พริก เหมาะครับผม กิ๋นกับน้ำพริกแจ่ว เหมาะ โอ้ กิ๋นง่ายครับผม พอแล้วครับผม อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ น้ำก่อนครับ ปู่โรจน์ กินแซ่บก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม ที่ติดตามรับชมปู่โรจน์มาโดยตลอดนะครับเด้อ และคือความเมตตาสงสารปู่โรจน์ กินแซ่บครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปู่โรจน์ กินแซ่บไว้สักช่องนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม กะปู่โรจน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ